งามค่ะเอาไอ้ งัดเลยงัดทางงัดทางงัดอื้อหือดอกนึงแล้วค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับ สาวสุอ้ายตี๋กับวิถีอีสานครับวันนี้เราได้ข่าวว่าดอกกระเจียวออกครับ ก็เลยมาดูครับ วันนี้เจอแล้วครับ
เข้ามาก็เจอเลยค่ะทุกคนหมานอยู่ค่ะนี่ขนาดดินแห้งๆนะทุกคนก็ยังแบบออกเนาะมันถึงเวลาของเขาแล้วนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้เบาตีงัดเลยค่ะ ดอกแรก ได้สองดอกค่ะคู่กันเลย นี่ค่ะ เข้ามาก็หมานเลยค่ะทุกคน
ยังไม่โดนผลครับกินอะไรครับ
อืม
ไม่ค่อยกรอบ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปเดินสำรวจกันต่อ อีกดอกนึงค่ะ น้องแบบไม่มีน้ำเนาะ มันก็จะเหี่ยวๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังอีกดอกนึงค่ะ ไปค่ะ อีกดอกนึงค่ะ อีกดอกนึงค่ะ มันเหี่ยวหมดแล้วอ่ะ นี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ
โอ้
เหี่ยวแล้วหนูกัดหนูแทะ ไปค่ะไปต่อ หวานค่ะ ตอนแรกเห็น ผักหวานค่ะทุกคนนี่ เห็นผักหวานต้นนี้ พอเดินมา เห็นดอกนู้นก่อน นี่ เห็นดอกนี้ก่อนนะทุกคน
เออมันโผล่มาสองดอกนี่
นี่
อันหนึ่งอยู่ใต้
เสร็จแล้วก็เห็นดอกนี้
ใต้ดิน
ดอกเล็ก
อันหนึ่งกำลังโผล่มาจากดิน
นี่ ดอกนี้กำลังงัดอยู่ โอ้
นี่ดอกมันอยู่ใต้ดิน
ว่าจะหมดหวังแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ว่ามันไม่ออก
ก็ยังมีบ้าง
อืม เนี่ยดอกนี้สวย
เก็บทุกเม็ด
ดอกนี้นะอยู่กลางเดินเลย ดู ทุกคน โอ้งามคักพี่น้อง จนเหี่ยวเบิดแล้วแม่
หลับดินออก
อืมงามหลาย สามดอก
ตาม
แล้วก็ผักหวาน เก็บผักหวานกัน ผักหวานก็ยอดสวยมากเลย อืม อืม ก็พอได้เก็บอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อีกดอกนึง นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้ว เกือบได้ผัดหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ได้ผักหวานอีกหน่อยนึง ไปค่ะ ไปกันต่อ ปาตีกำลังเขี่ยอยู่นะ ผักหวาน ผักหวานอีกต้นหนึ่ง พอได้ผสมอยู่ ทุกคน ยอดสวยอะ ชั่วโมงนี้ผักอะไรก็เอานะคะ ก็กะว่าจะ เดินมาหาสำรวจดอกกระเจียวค่ะ แต่ก็มาเห็นผักหวานนะ ก็เก็บผักหวานด้วย บ้านเรานะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าคนที่ ขยันนะคะ ก็ พอหาได้กินค่ะ แต่ถ้าคนขี้เกียจแล้วก็แล้วเลยค่ะ ก็คือต้องคอยซื้อเขากินอย่างเดียว เดี๋ยวสาวสุขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ นี่ผักหวานยอดสวยๆเลย อีกดอกนึงค่ะ นี่หมันคักอ่ะ งัดเลย
ไปทางไหนอะ
สวย ไปค่ะ ไปต่อกันเลย อีกดอกหนึ่งค่ะ สวยงามค่ะ บานแล้วอ่ะ ไปค่ะ มาติดอีกแล้ว โอ้ดอกสวยอ่ะ ว้าวนี่ งามค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ยี่เออยี่สิบเอ็ดนะคะ เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดูดอกกระเจียวผักหวานเรา นี่เขาเจอนี่ นี่ดอกอย่างสวยเลยนี่ โอ้โหงาม ทุกคนดู สวยมาก อีกดอกนึงเนี่ย อุ้ยบานสวย อืม นี่นี่ เขากำลังจะมาเขี่ยฝั่งนี้เมื่อกี้ มีไหมนั้นน่ะ นี่นี่ ตรงนี้ เอานี้ก่อน นี่ทุกคนดู ดอกอย่างสวยอ่ะ เอาอีกดอกนึงค่ะ โอ้สวย นี่ โอ้งาม โพดโพ ดอกนึงแล้วค่ะ โอ้ยบานเบิดล่ะ บานแล้วอ่ะ อุ้ยป้านี่อีกอันนึงเนี่ย นี่นี่ มันอยู่ติดกันอ่ะ สวย
ต้นมันหรือเปล่า
นี่ค่ะ ก็ได้พอ ผัดแล้วนะเนี่ย ไปค่ะไปต่อ น้ำคักเอาไอ้ งัดเลยงัดทั้งงัดทั้งงัดอือหือ งามคักพี่น้องเลย วัด งามแท้ ดอกนึงค่ะ เหมือนอะไรมันจะขุดกินเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อ่ะ รอบหน้าต้องเอามีดมาเองแล้วน่ะ นี่ค่ะ เหมือนอะไรมันแทะกินน่ะ พวกหนูพวกกระรอกอ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ สวยงาม ไปค่ะไปต่อ นี่ดอกนึงค่ะ นี่ สวยงาม ไปค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ยงามค่ะเนาะ ฟ้าสวยเนาะดอกเนี้ย เหมือนมันกำลังจะ เพิ่งเกิดอ่ะ โอ้สวย งามค่ะพี่น้อง โอ้สะอ่อนน้ำกันเลยค่ะ สะอ่อนน้ำกันแน่ งามหลาย บึงพักสาวสุเหี่ยวเบิดเหรอ มีแต่ดอกหญ้าเนาะบัดนี้มีแต่ใบไม้ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปโต้ค่ะ ดอกนึงค่ะ อุ้ยหมดตอหมดตอม โอ้โห งามค่ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ยสะอ่อนคัก งามหลายทุกคน นู่นบ่าวตีกำลังเคลียร์หา
มาขุดเอานี่
ฮะ
นี่มัน
โอ้ยสวยมากดอกนี้ กำลัง กำลังน่ากินเลย โอ้โห งามค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ดอก ทุกคนค่ะ และนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้นะคะ ก็ได้พอกินอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่ามันกำลังเริ่มออกนะคะ ค่ะทุกคน ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสุอ้ายตี๋กับวิถีอีสานด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปหาคลิปดีๆ สนุกๆ มาให้ชมอีกค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยงาม